ตะลึงเลย ปุ๋ยพืชงาม หาง่าย ใช้ง่าย บำรุงต้นพืชให้ติดดอก ออกผล ปราบเชื้อราที่ต้นพืช สวัสดีครับทุกท่าน เลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชจากของใกล้ตัว ซึ่งเราหาได้ง่ายภายในครัวเรือนของเราครับ จาก 2 สิ่งนี้เลยครับ สิ่งแรกนะครับ คือขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้าถ่านที่เราเหลือจากการหุงต้มแบบนี้ครับ ขี้เถ้าถ่านแบบนี้นะครับ จะช่วยบำรุงต้นพืชให้งามได้แบบง่ายๆ บำรุงดิน ปรับสภาพดิน และยังกำจัดเชื้อราใต้ดิน ช่วยต้นพืชให้รอดจากการตายได้นะครับ และตัวที่สองนะครับ เราจะมาใช้เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกถ้าบ้านใครนะครับ เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เลี้ยงหมู หรือแม้กระทั่งเลี้ยงไก่ เราก็ใช้ปุ๋ยคอกส่วนนั้นได้ครับ นี่ครับนำไปตากแห้งนะครับ และนำมาบำรุงต้นพืชให้งามได้ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ วิธีการใช้ปุ๋ย 2 ตัวนี้นะครับบำรุงต้นพืช ใส่พร้อมกันต้นพืชจะงามมากเลยครับ การใช้ปุ๋ย 2 ตัวพร้อมกัน เราจะประหยัดทั้งเวลาและรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ เราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ ถ้าเรามีปุ๋ยคอกที่ตากแห้งแล้วนะครับ แบบนี้ ปุ๋ยคอกแบบนี้นะครับ เราจะต้องนำไปตากแดดสัก 7 วันนะครับ หรือ 7 แดดนะครับ เราถึงจะนำมาบำรุงต้นพืช เพราะว่าปุ๋ยคอกพวกนี้นะครับ ถ้ายังไม่แห้ง เราอย่าไปใส่ต้นพืชโดยเด็ดขาด เพราะว่าจะเกิดก๊าซและแก๊สทำให้ต้นพืชเราเฉาตายได้ครับ และในการใช้ส่วนผสมของขี้เถ้าถ่านนะครับ ในการบำรุงต้นพืช และปราบเชื้อราที่ต้นพืชนะครับ เราจะประหยัดเวลานะครับ และรายจ่ายเราจะผสมกันแบบนี้เลยครับ ส่วนผสมนะครับ เราไม่ต้องฟิตมากนะครับ เรามีเท่าไหร่เราก็ใส่ไปได้เลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วแบบนี้ครับ ทั้งขี้เถ้าถ่านและปุ๋ยคอกจะรวมตัวกันได้แบบนี้นะครับ เราก็นำไปบำรุงต้นพืชได้แล้วครับ และกำจัดเชื้อราใต้ดินที่ต้นพืช แบบได้ผลดีมาก ตามไปดูวิธีใช้กันเลยครับ ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ในการบำรุงต้นพืช ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ เพียงเราโรยเข้าไปที่โคนต้นพืช หรือแปลงผักได้เลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งพืชกระถางนะครับ และต้นพืชที่ปลูกลงดินเลยครับ นี่ครับใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับโรยเข้าไปเลยครับ ในการใช้ขี้เถ้าถ่านเป็นส่วนผสมนะครับเมื่อเราโรย เข้าไปที่โคนต้นพืชหรือแปลงผักนะครับ และเมื่อเรารดน้ำตามนะครับ ขี้เถ้าถ่านที่มีส่วนผสมอยู่ในนี้นะครับจะไปกำจัดเชื้อราที่อยู่ใต้ดินเชื้อราที่อยู่บนดินสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าที่ต้นพืชแบบได้ผลดีเลยครับและคลิปนี้นะครับผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับจากการใช้ขี้เถ้าถ่านและการใช้ปุ๋ยคอกนำมาบำรุงต้นพืชและการปราบเชื้อราที่ต้นพืชกันนะครับ ใช้กับไม้ดอกไม้ประดับปุ๋ยสูตรนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับทำให้ต้นพืชของเรานะครับใบเขียวขั้วเหนียวและใบนะครับจะสีสวยสดใสแบบนี้เลยครับในการใช้ปุ๋ยคอกและในการใช้นะครับขี้เถ้าถ่านนำมาบำรุงต้นพืชที่เป็นไม้ดอกแบบนี้นะครับ โรยเข้าไปที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ แต่เราอย่าใช้เยอะนะครับเพราะว่าส่วนผสมของปุ๋ยคอกแบบนี้นะครับเมื่อเราใช้เยอะอาจจะทำให้ต้นพืชเราแคะแกนได้เพราะว่าต้นพืชที่อยู่ในกระถางแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ปุ๋ยคอกจำนวนมากเลยนะครับ ต้นพืชก็จะได้รับปุ๋ยจำนวนมากทำให้ต้นพืชแคะแกนได้ครับในการใช้ปุ๋ยพวกนี้นะครับซึ่งเป็นปุ๋ยชีวภาพเราจะกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับว่าเราจะใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราใช้ปริมาณแต่พอดีนะครับจะทำให้ต้นพืชเรางามมากแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในเรื่องการเกษตรนะครับช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราและยังประหยัดเวลาด้วยครับในการใช้ปุ๋ยคอกและส่วนผสมนะครับของขี้เถ้าถ่านนำมาบำรุงต้นพืชและกำจัดโรคพืชอย่างโรคเชื้อราที่ต้นพืชนะครับได้ผลดีมากลองนำไปใช้กันดูได้เลยครับนำมาโรยที่โคนต้นพืชเลยครับหรือแปลงผัก ใช้เป็นประจำนะครับต้นพืชเราจะงามและติดดอกออกผลไวไม่มีโรคเชื้อรามารบกวนอีกต่อไปเลยครับได้ผลดีมากดูดิครับต้นพืชงามมากเลยครับ